วันนี้ม็อบประชาธิปัตย์เริ่มอ่อนแรงนะคะหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการขัดขวางการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ค่ะโดยขณะนี้มวลชนทยอยกลับบ้านส่งผลให้การชุมนุมที่เวทีสี่แยกราชประสงค์มีจำนวนเล็กน้อย การชุมนุมผิดกฎหมายของม็อบประชาธิปัตย์ที่ปิดถนนในกรุงเทพมหานครตามจุดต่างๆกระทั่งนำมาสู่การยกเลิกเวทีการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและเวทีสามแยกลาดพร้าวหลังไม่ประสบความสำเร็จในการปิดกรุงเทพมหานครและขัดขวางการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยผู้ชุมนุมซึ่งส่วนใหญ่เดินทางมาจากพื้นที่ภาคใต้ได้ทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดบางส่วนพร้อมกับได้ขนสัมภาระส่วนตัวขึ้นรถกระบะเตรียมเดินทางกลับบ้าน ขณะที่ส่วนใหญ่ได้อาศัยการเดินทางด้วยรถไฟที่สถานีรถไฟหัวลำโพงซึ่งผู้ชุมนุมเดินทางมาซื้อตั๋วรถไฟตั้งแต่ช่วงเช้าโดยต่างพากันโดยต่างมากันเป็นหมู่คณะมีเป้าหมายเดียวกันในการเดินทางก็คือพื้นที่ภาคใต้ ผู้ชุมนุมที่เดินทางมาถึงก่อนต่างจับจองพื้นที่ภายในหัวลำโพงเป็นสถานที่พักผ่อนนอนหลับเพื่อรอขบวนรถไฟทั้งนี้มีผู้ชุมนุมบางส่วนกล่าวว่าเดินทางกลับเพราะนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำบอกว่าการต่อสู้เพื่อขัดขวางการเลือกตั้งประสบความสำเร็จแล้วโดยพร้อมเดินทางกลับมาร่วมชุมนุมหากนายสุเทพสั่งการ การเดินทางกลับของผู้ชุมนุมครั้งนี้ส่งผลให้บรรยากาศการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ที่เวทีสี่แยกราชประสงค์เป็นไปอย่างเงียบเหงาจำนวนผู้ชุมนุมค่อนข้างบางตาเมื่อเปรียบเทียบกับการชุมนุมก่อนหน้านี้ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยแกนนำได้ขึ้นปราศัยบนเวทีถึงเหตุผลในการรวมเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและเวทีห้าแยกลาดพร้าวกับเวทีสวนลุมพินีว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย